คือที่พูดที่พูดเหมือนคลิปก่อนที่ว่าที่พูดไปว่าวัวเลี้ยงด้วยไม่มีต้นทุนไม่ใช่ว่า
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้ต้นทุน คือเราไม่มีต้นทุนจะใช้
อ๋อ
<laughs> เราก็เลี้ยงแบบนี้นะครับอ่า คือเราไม่มีต้นทุนไงเรื่องของเรื่องคือเราไม่มีต้นทุนเนาะ เลี้ยงแบบแบบธรรมชาติแบบนี้เลยครับ ก็ไล่ไป อ่าถึงเวลาอย่างอย่างคลิปที่แล้วก็หน้าฝนเนาะ
ครับ
ก็เกี่ยวหญ้าให้ไปอย่างนั้นแหละครับไล่กินข้างทางไปอย่างนั้นแหละครับ
อืม แล้วช่วงฤดูนี้นะครับคุณอา
อ่าฤดูนี้ก็ปล่อยตามตามตามนาข้างบ้านเขานาชาวบ้านที่ที่พอเราจะปล่อยได้
ครับ
อ่าเราก็ไปผูกเนาะไปผูกตัวหลักๆไว้อ่า
อืม
คือเราจะไม่ปล่อยเราจะไม่ปล่อยทิ้งคือเราจะผูกไว้ ผูกตัวหลักครับแล้วแต่ แล้วแต่ว่าเขาจะมาซื้อไหมแต่ถ้าเขาไม่ซื้อเราก็ลงนาเราเราก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
อืม
เพราะเราทำเกษตรแบบนี้อยู่แล้ว
ครับผม
อ่าแล้วก็ทำเกษตรอินทรีย์ด้วยเนาะ
อืม
ครับ
อินทรีย์นี้ก็คือห้ามสารเคมีเลย
อินทรีย์เลยครับไม่มีสารเคมีเลยครับนาผมไม่มีสารเคมีเลย
โอ้ทำไมถึงอยากทำอินทรีย์ครับคุณอา
อิน คือทำอินทรีย์เนี่ยโดยเริ่มต้นเนี่ยคือเราเริ่มจากคำว่า ไม่มีต้นทุนไง
อ่า
คือเราอ่ะไม่มีตังค์ไง
อ่า
<laughs> คือเราเราไม่มีตังค์เอ้เราทำไงดี เราก็ ไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยแล้วก็ ลองดูอินทรีย์กับเขาแล้วก็เข้ากลุ่มกับเขาได้ไหมอ่ะ
อืม
พอเราไปสมัครเข้ากลุ่มอ่ะกลุ่มเขายินดีต้อนรับพอกลุ่มเขากลุ่มเขายินดีต้อนรับเราก็เข้ากลุ่มเลยทีนี้เราก็เริ่มเลยว่าเราไม่มีแล้วนะ รู้นะรู้เวลานะ
<laughs> อันนี้ไปไล่มาจากไหนครับคุณอา
อ๋อผมไปปล่อยไว้ที่นาครับผม ปล่อยไว้ที่นาข้างบ้านเขา
ถึงเวลาละ
ครับถึงเวลาก็เข้าบ้านเนอะบางตัวรู้เรื่องก่อนเข้ามาก่อนก็มาหาสวนหาหญ้าก่อนเลย
อ๋อ
โอ้ต้องไล่อย่างนี้แหละทุกวันไปเข้าบ้านเลยลูกเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย นี่มาถึงสวนหญ้านี่นี่เห็นไหมปลูกหญ้าไว้นิดหน่อยก็มากินไปเข้าบ้านตัวเองเลยเออ เข้าบ้านตัวเองเลยเข้าบ้านตัวเองรู้จักบ้านตัวเองไหมจำได้ไหมเออไป ไหนด้วยไหนด้วยสองตัวฮะ อร่อยเลยเชียว
เต็มที่เลยนะ
เต็มที่เลยครับผูกไว้อย่างเงี้ยผูกทิ้งไว้ให้มันกินเล่นเวลานั้น เฮ้ยเข้าบ้านตัวเองเลยเร็ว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 อ่ะบ้านตัวเองอยู่ไหนบ้านตัวเองอยู่ไหนจำที่ตัวเองได้ไหมไป ไปจำได้ไหม ไปเข้าที่ตัวเอง เร็วเร็วเร็วเขาใส่ไว้ให้แล้วเร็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 ว เร็ว
สภาพดีจังเลยครับคุณอา
เออก็ปล่อยตามธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ เข้าที่ตัวเองที่ตัวเองอยู่ไหนอ่าอันนี้เข้าแล้วนี่เข้าแล้วโอเค อ่าเข้าที่ตัวเองแล้วอ่า อ่ะเอาแค่นี้ก่อนอ่า ออกไม่ได้อยู่นี่นะอย่าดื้อเขาเตรียมไว้ให้หมดแล้วไปที่เหลือเข้าที่ตัวเองเลยไป เข้าที่ตัวเองเลยที่ตัวเองอยู่ไหน ไปที่ตัวเอง ฮะจำได้ไหม เออต้องให้ไล่ทุกวันเฮ้ย นะเข้าที่ตัวเอง
เชือกติดเชือกติด
เครื่องติดบอกอ้าวพ่อแก่ให้มาพ่อ หญ้าสดหมกนิดหน่อยฟางนิดหน่อยหมกไว้ให้ <laughs> ให้มันเข้าที่ตัวเอง โดยปกติผมจะไล่อย่างนี้นะครับ
อืม ไล่เข้าง่ายนะ
ถามว่าง่ายไหมบางทีก็ดูเหมือนง่ายนะแต่ก็เหนื่อยนะ <laughs> ดื้อนะวัวนะ
ดื้อเหมือนกันใช่ไหมครับ
โอ้ยเอาเรื่องนะครับ
โอ้แต่ว่าตัวนั้นคุณอาผสมอะไรมาครับสีดำๆอ่ะ
อ่าสีดำนั้นปลามันครับ แม่เล่ผสมปลามัน
ไม่ใช่วากิวไม่ใช่อะไรนะ
เออปลามันเลยครับ
อ๋อแต่ว่าเป็นสีดำเนาะ
อืม อ่าแต่มันออกมาเป็นสีดำ
ครับผม
ไอ้ตัวนี้เหมือนกันตัวเนี้ยตัวเนี้ยพ่อดำเนียมเลยแต่ออกมาเป็นสีขาว
<laughs>
อืม
แต่ก็พอเลี้ยงได้นะสภาพดีนะคุณอานะ
ก็ ก็เลี้ยงเลี้ยงตามตามที่เรามีอย่างที่บอกบอกเมื่อเมื่อก่อนๆนะครับว่าเราเราไม่คือเราไม่มีทุนน่ะคือ <laughs> เราเลี้ยงตามสภาพ
อื
ครับ
ม
ถ้าเรามีเงินเราก็อาจจะเอ่อให้มันมากกว่านี้ได้แต่ว่าเราไม่มีอ่ะเนาะ
อันนี้หญ้าฟาง
ยากกว่าฟางเลยครับธรรมชาติจริงๆครับ
สภาพนี้เลยนะ
ครับ
มีใครข้องใจไหมเลี้ยงวัวได้อ้วนแบบนี้เนี่ย
อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ดูสิครับผิวพรรณโอ้โหสวยมาก
คือเราเราเราไม่มีต้นทุนคือคือที่พูดที่พูดเหมือนคลิปก่อนที่ว่าที่พูดไปว่าวัวเลี้ยงด้วย
อ่า
ไม่มีต้นทุนไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้ต้นทุนคือเราไม่มีต้นทุนจะใช้
อ๋อ
<laughs> เราก็เลี้ยงแบบนี้นะครับอ่า คือเราไม่มีต้นทุนไงเรื่องของเรื่องคือเราไม่มีต้นทุนเนาะ เลี้ยงแบบแบบธรรมชาติแบบนี้เลยครับ ก็ไล่ไป อ่าถึงเวลาอย่างอย่างคลิปที่แล้วก็หน้าฝนเนาะ
ครับ
ก็เกี่ยวหญ้าให้ไปอย่างนั้นแหละครับไล่กินข้างทางไปอย่างนั้นแหละครับ
อืม แล้วช่วงฤดูนี้นะครับคุณอา
อ่าฤดูนี้ก็ปล่อยตามตามตามนาข้างบ้านเขานาชาวบ้านที่ที่พอเราจะปล่อยได้
ครับ
อ่าเราก็ไปผูกเนาะไปผูกตัวหลักๆไว้อ่า
อืม
คือเราจะไม่ปล่อยเราจะไม่ปล่อยทิ้งคือเราจะผูกไว้ผูกตัวหลักลูก
ไม่ได้ปล่อยยกฝูง
อ่ะไม่ได้ปล่อยยกไม่ได้ปล่อยยก
อ๋อ
เราเราจะผูกตัวหลักๆไว้
ครับผม อืม
ครับถ้าไม่อย่างนั้นมันจะนำไปไกลเราก็ต้องตามอีก
เหนื่อยเลยนะ
นู่นนะอันนั้นเรื่องใหญ่เลย
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
<laughs> อันนั้นเรื่องใหญ่เลยครับบางทีมันไปไกลนะ ครับนี่มันข้ามหมู่บ้านไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับผม
อืม
ตอนเย็นมาก็จะทิ้งฟางแบบนี้
อ่ะตอนเย็นมาเราก็ต้องใส่ฟางไว้อย่างนี้หมกหมกหญ้าที่เราปลูกปลูกไว้อย่างที่เห็นเมื่อกี้เออ
หมกหญ้าคือ
ก็ก็เอาหญ้าที่เรา ที่เราเลี้ยงที่เราปลูกไว้หมกหมกไว้ให้มันกินเนี่ยอืมมันกินฟางไปเดี๋ยวมันก็กินหญ้าไป
อ๋อ
คือคือถ้าถ้าหญ้าเราที่เราเหลืออยู่แล้วก็เราก็เกี่ยวเกี่ยวมานะนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะนิดหน่อยอาจจะสักห้า
ครับ
ห้าถึงหกต้นต่อตัวประมาณนะเราจะเลี้ยงไว้ให้อย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมันก็กินอย่างนี้แหละครับ
หญ้าอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ครับอยู่ข้างล่าง
อ๋อเอาไว้ข้างล่าง
<laughs> ครับ
ทำไมถึงเอาหญ้าไว้ข้างล่างครับคุณอา
อืมเดี๋ยวถ้ามันกินถึงถ้ามันอย่างนั้นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะกินแต่หญ้าแล้วฟางไม่กิน
อ๋อ
ถ้าบางวันไม่มีก็ไม่มีเลยก็ใส่แต่ฟางไว้อย่างนี้แหละครับ
ครับผมอ่าผมเข้าใจแล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าวางหญ้าไปข้างบนน่ะมันก็จะกินแต่หญ้าแต่ถ้าวันไหนเราไม่มีหญ้ามันก็จะไม่กินฟางเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าอันเนี้ยถ้ามันกินฟางไปแล้วเนี่ยแล้วมันเจอหญ้าก็ถือเป็นเรื่องโชคดีอ๋อแต่ถ้ากินไปแล้วไม่เจอหญ้าก็ไม่เป็นไร
อ่ะถูกครับนั่นนะ อ่ะก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
ครับคือมันสุดนิดหน่อยนะเพราะเราเราเราหญ้าเราไม่เยอะก็อย่างที่เห็นนะมันแค่ไม่ถึงงานเนาะ
ครับผม
ไอ้หญ้าเราไม่ถึงงาน ให้กินแค่นั้น
ได้ขายวัวบ้างแล้วหรือยังครับคุณอา
ได้ขายวัวบ้างแล้วหรือยังเหรอก็ขายไปตัวตัวแดงกับตัวชาโลเล่ที่ที่ที่ขายปีที่แล้วไง
นานยังครับ ได้ดีไหม
ราคาไม่ขึ้นหรอกครับ ปกติผมขายตัวละสามหมื่นกว่าเพราะว่าตอนนี้มาเหลือแค่หมื่นกว่าบาท
อ๋อ
นี่ตอนนี้เขามาให้เจ็ดแปดพันเองนี่ตัว
ตัวไหน
นี่ตัวขาวตัวขาวที่เห็นเห็นไหมกำลังดูดนมเห็นไหม
เฮ้ยมันสวยนะ
เออเขาเขามาให้เจ็ดแปดพันเองราคาไม่ขึ้นอ่ะก็เลยไม่กล้าขายเนี่ยทั้งคู่เลยตัวตัวดำตัวนั้นด้วยตัวดำตัวเล็กเห็นไหมอันนี้แม่ลูกอันนั้นแม่ลูก
เฮ้ยตัว อ่า
ครับ
เอาเอาเอาง่ายๆนะดำตัวนั้นใหญ่นะ
ก็ก็ก็ ก็เชื้อเดียวกันนะ
นั่นแหละคือสภาพมันไม่วัวไม่ใช่ขี้เหร่นะ
ครับวัวไม่ขี้เหร่แต่เขาให้ราคาแค่นั้นก็ขายไม่ออกก็เลยก็เก็บไว้ก่อน
อืมเก็บไว้ก่อนนะ
อ่ะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนก่อน
โอ้ดีดีดีมากครับ
ก็อย่างก็อย่างที่บอกปีที่แล้วอะก็ว่าถ้าราคาโทษทีถ้าราคาไม่ดีก็ เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนไปแก้เหงาไป
ครับผม
ก็อย่าไปคิดว่าเราจะเอาอะไรเพราะว่าเราเราเลี้ยงโดยที่ว่าเราไม่มีต้นทุนเนาะ
ครับผม
อยู่เงี้ยเราอยู่กินไปกินไปกินไปกิน
คอกวัวนี่ทำความสะอาดบ่อยไหมครับนี่คุณอา
อ่าก็ถ้าเป็นหน้าแล้งเนาะถ้าเป็นหน้าแล้งเราก็จะจะโกยโกยขี้วัวออกแล้วก็ไปลงนาเรา
อืม
หรือใครจะซื้อเราก็ ขายเข้าไป
ขายได้ด้วยเหรอครับ
เอาก็ได้ครับถุงละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทแล้วแต่ครับแล้วแต่
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเขาจะมาซื้อไหมแต่ถ้าเขาไม่ซื้อเราก็ลงนาเราเราก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
อืม
เพราะเราทำเกษตรแบบนี้อยู่แล้ว
ครับผม
อ่าแล้วก็ทำเกษตรอินทรีย์ด้วยเนาะ
อืม
ครับ
อินทรีย์นี่ก็คือห้ามสารเคมีเลย
อินทรีย์เลยครับไม่มีสารเคมีเลยครับนาผมไม่มีสารเคมีเลย
โอ้ทำไมถึงอยากทำอินทรีย์ครับคุณอา
อิน คือทำอินทรีย์เนี่ยโดยเริ่มต้นเนี่ยคือเราเริ่มจากคำว่า ไม่มีต้นทุนไง
อ่า
คือเราอ่ะไม่มีตังค์ไง
อ่า
<laughs> คือเราเราไม่มีตังค์เอ้เราทำไงดี เราก็ ไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยแล้วก็อ่ะลองดูอินทรีย์กับเขาแล้วก็เข้ากลุ่มกับเขาได้ไหมอ่ะ
อืม
พอเราไปสมัครเข้ากลุ่มอ่ะกลุ่มเขายินดีต้อนรับเพราะกลุ่มเขากลุ่มเขายินดีต้อนรับเราก็เข้ากลุ่มเลยทีนี้เราก็เริ่มเลยว่าเราไม่มีแล้วนะปุ๋ยอ่า
อื ม
เราก็อินทรีย์เลย
ครับผม
คือคืออยู่แบบตอนนี้คืออยู่แบบถ้าพูดตรงๆก็คืออยู่แบบ อยู่แบบว่าเราไม่มีต้นทุนอะว่างั้นอะเข้าใจไหมก็คือคือคือแบบถ้าจะให้อธิบายก็คือว่าเราไม่มีตังค์อะ
อืม ครับผม
อ่าเราอยู่เราอยู่มื้อกินมื้อไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อื ม
บางทีเราไปทำงานแล้วก็ทำแค่กินเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่เลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงไปอย่างแบบไร้ต้นทุน
ครับ
เหมือนกันครับ
อันนี้คือไม่มีต้นทุนนะ
ไม่คือคือเราไม่มีต้นทุนนะ
อา
<laughs> แค่นี้มันนี้
อ๋อ
ครับ
คือคนน่ะไม่มีต้นทุนอยู่แล้วอา
คือคือคนนะไม่มีต้นทุนครับไม่มีต้น
วัวก็ไม่มีต้นทุนอยู่แล้วอ๋อ
คือคือมียังไงก็อย่างนั้นแหละครับ
ครับผม
ก็เหมือนเราเราเรากินอะไร ก็ให้เขากินอย่างนั้นไป
อืม
ครับ ตามนั้นไป
ครับผม
ครับ
แต่ผมเชื่อนะ ที่คุณอาบอกว่าไม่มีต้นทุนน่ะ แล้ววัว ส สภาพอย่างเงี้ย ผมประทับใจนะ
ก็ดีนะครับผมผมก็ว่าผมผมก็แบบผมก็ประทับใจว่าเพราะว่าผมพูดเหมือนเนี่ยที่เคสที่แล้วที่พูดไปเหมือนปีที่แล้วเนาะที่เราพูดไปเคสหนึ่งแล้วเนาะ
อา อา ครับ ครับ
ว่าไม่มีต้นทุน
อืม
คือบางคนอาจจะฟังแล้วว่าไม่มีต้นทุนนั่นคือไม่ใช้ต้นทุนเหรอคือมันไม่ใช่ คือผมน่ะไม่มีต้นทุน
อืม
<laughs> ผมก็เลยเลี้ยงแบบ ไม่มีต้นทุน
ครับผม
ครับ แต่ถามว่าจะไม่มีสักทีเดียวเลยมันก็ไม่ใช่อ่าเวลาเกี่ยวข้าวอัดฟางเราก็ต้องมีบ้างใช่ไหมครับอัดฟางก้อนมันก็ต้องมีบ้างอ่าแต่ว่าแต่ว่าโดยทั่วไปอ่ะเราพยายามเลี้ยงแบบลดต้นทุนคือคือไม่มีต้นทุนว่างั้นเถอะ
แต่ อ๋อครับผม ครับผม
อ่าครับ
แต่ผมแปลกใจนะ วัวสภาพนี้ เจ็ดพัน นี่ มันเกินไปนะ
ครับ
อา ซึ่งวัวของเราไม่ใช่ขี้เหร่นะ
ไม่ขี้เหร่ครับ
ไม่ใช่วัวเหลือกระดูกนะ
อู้ ตัวนี้ไม่ขี้เหร่ครับ ตัวนี้ลองดูดิครับ ถ้าผมตีให้อะผมผมบอกว่าถ้าผมเป็นคนซื้อหมื่นสองผมกล้าซื้อเลยอะ
อา
เออเมื่อแต่เมื่อเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยอะไรกันนะ ปีหกหกศูนย์น่ะ
อืม
ตัวนี้ผมเท่านี้อะผมขายสองหมื่นห้า
อืม